ผักอยู่ด้านนี้พี่น้องเอ้ย พี่ อุ้ย ผักอยู่พี้เด้อ มันอยู่พี้ ผักอยู่พี้ มันนี่ เอา ลืมไป ผักต้องอยู่ด้านนี้เนาะ มา บาดนี้
อืม
สวัสดีครับ เอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ เอ้ย อุ้ย เหี้ย มาพี่น้อง มากินป่นจิโป่มพี่น้องนี่ แซ่บเหมือนกันเห็นบ่นี่ มา มาแซ่บๆ กันโลดนี่ ก็มีไข่หนึ่ง แล้วก็มีหมากน้ำเต้าลวก มีดอกแคพี่น้อง มา กระถิน โอ้ แซ่บ กินแล้วแซ่บ โอ้ย วันนี้ไลฟ์สดทางยูทูบพี่น้อง
เอาวันศุกร์เลย
ไป มาพี่น้องมา ก็สิ้นเดือนไปแล้ว สิ้นเดือนรอบเดียวอะ สบายดีเด้อ ห้าคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม โทรศัพท์
แซ่บกันพี่น้อง สบายดีเด้อ 13 คน กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ช่องยูทูบใหม่ มีอีหยังวะตัวนี้
หมกไก่ หมกไก่หมกไก่
สบายดี ทักทายสบายดี
ใคร เจ้าผู้คน
ทักทายสบายดี สบายดี สบายดีเด้อ มาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันคือเก่า
แซ่บเลย
ใช่บ่
เราไป ติดก็ติดเปียก
ครับ สบายดีพี่ สบายดี มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน กินป่นจิโป่ม เลขบ่ถืกก็เลยกินป่นจิโป่ม แซ่บบ่ มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ เด้อ พี่ครับ ร้องเพลงให้ฟังสักสองสามเพลงได้ไหมครับ ก็บอกว่า ร้องเพลงตอนกินข้าวไม่ได้ เดี๋ยวจะได้เมียแก่ <laughs> แซ่บๆ พี่ แซ่บๆ พี่ บ่พี่ มา มาแซ่บๆ ครับ สบายดีเด้อ 38 คน สบายดี 38 คนเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไปพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับ ร้องเพลงอันนี้ วันนี้ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ร้องวันนี้
หาเหลือแม่งเลย
เดี๋ยววันหน้า <laughs> หัวเราะ เดี๋ยววันหน้าจะร้องให้ฟัง วันหน้าจะร้องให้ฟังเด้อครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะร้องให้ฟัง
มันคือคนยังบ่ทัน
กินไข่ ใช่ครับ กินไข่ เด้อ ไข่นึ่ง ไข่นึ่งทรงเครื่อง
ไข่อะ ไข่อะ
พี่สองคนใช่แฟนกันไหมครับ ใช่ครับ แต่เขาไม่กล้าออกกล้องเท่าไหร่ กินไข่ต้ม โอ้ ไม่ใช่ไข่ต้มครับ เป็นไข่นึ่ง
ไข่ทรงเครื่อง
เป็นไข่ทรงเครื่องครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะครับ